ดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่พอใจน้องรุ่งฟ้านะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากคุณแม่ยิวนะคะ ที่เมตตาครอบครัวของพี่พอใจน้องรุ่งฟ้าของเรานะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ยิวนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ นี่นะคะกล้วยจากคุณแม่ยิวนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่ยิวนะคะ ที่เมตตานะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่นะคะ ที่เมตตานะคะ ก็ขอให้บุญบารมีช้างพระครูประกำช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะปกปักรักษาคุณแม่ท่านนะคะ ขอให้ท่านนะคะมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ขอให้ท่านนะคะ มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ยิวนะคะ ที่เมตตาและก็เอ็นดูน้องรุ่งฟ้าพี่พอใจนะคะ นำกล้วยมาให้พี่พอใจน้องรุ่งฟ้านะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ขอบคุณคุณแม่ยิวนะคะ
อ่าสวัสดีค่ะสวยๆหน่อยเร็วสวัสดีค่ะสวยแล้ว
สวัสดีค่ะก่อนลูกขอบคุณคุณแม่ก่อนเร็วขอบคุณค่ะแม่ยิวกราบขอบพระคุณคุณแม่ยิวค่ะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
สวัสดีค่ะสวยแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆเร็วสวยๆเสียงเสียงเสียง
กราบขอบพระคุณคุณแม่ยิวค่ะ
อ่านี่
นะคะขอบคุณคุณแม่ยิวนะคะ
ค่ะสวยๆแล้ว
ที่เมตตาค่ะ อร่อยเลยเลย ขอบพระคุณอย่างสูงนะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่เมตตาห้าสาวนะคะ ขอให้บุญบารมีช้าง พระครูประกำช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะปกปักรักษาคุณแม่ยิวนะคะ ขอให้ท่านนะคะมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ขอให้ท่านนะคะ มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ยิวนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่เมตตาค่ะ อิ่มเลยสาวๆอิ่มเลยนะ นี่นะคะคุณแม่เมตตานะคะ อร่อยเลยสาวๆมาถึงก็ได้กินเลยนะคะ กล้วยกำลังสุกนะคะแม่ยิวเลยกำลังได้ป้อนช่วงเย็นนะคะ เมื่อวานกล้วยหามๆอยู่นะคะ กล้วยสุกก็เลยป้อนวันนี้นะคะ คุณแม่ค่ะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่ยิวนะคะ ที่เมตตานะคะ ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ขอบคุณคุณแม่ยิวค่ะ นี่กินแล้วเก็บกระมังส่งพ่อเลย เก่งที่สุดเลย อืม เก่งมากเลย